พ่อแม่น้องต่อลูกหายความจริงเริ่มกระจ่างทีละนิด เครียดถูกเรียกสอบทุกวัน พ่อแม่น้องต่อลูกหายความจริงเริ่มกระจ่างทีละนิด พ่อแม่น้องต่อเครียดถูกเรียกสอบทุกวันเกือบ2 สัปดาห์แล้วสำหรับการหายตัวไปของน้องต่อเด็กชายวัย8 เดือน ที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบเบาะแสแม้ว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 จะออกมาย้ำว่า คดีนี้ไม่ซับซ้อนและมีความคืบหน้าไปมากแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูล ความคืบหน้าการดำเนินคดีวันนี้ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ตำรวจก็ยังคงเรียกตัวนายพุทธและนางสาวนิ่มพ่อกับแม่ของน้องต่อ เข้าไปสอบปากคำที่สภ.บางหลวงเหมือนเช่นทุกวันก่อนออกจากบ้านทั้งพุทธและนิ่มก็พูดกับทีมข่าวว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องต้องไปโรงพักทุกวันบางวันก็อยู่จนดึกดื่นแม้จะเข้าใจว่าตำรวจต้องทำตามหน้าที่ แต่ก็รู้สึกเครียดและอึดอัดทั้งสองคนบอกว่าตลอดเวลาที่ตำรวจเรียกไปสอบปากคำก็จะถามคำถามเดิมๆซึ่งก็ได้บอกตำรวจไปหมดแล้ว และยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่รู้จริงๆว่าลูกชายหายไปไหน จากข้อมูลของพล.ตท.ธนายุทธ วุฒิจรัสธรรมรงค์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ที่ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีน้องต่อเมื่อวานนี้และได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนว่าคดีของน้องต่อไม่ซับซ้อน แต่มีคนไม่พูดความจริงพร้อมยังให้ข้อมูลว่ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยเชื่อมโยงการหายตัวไปของน้องต่อ มีตัวละครมากกว่า4คนหลักๆคือนายพุทธกับนางสาวนิ่มซึ่งเป็นพ่อและแม่เด็กชายต้องสงสัย ที่พบกับนิ่มเกือบทุกวันและคนที่นิ่มชอบเอาลูกไปฝากไว้ทีมข่าวจึงลองไปสอบถามว่าใครคือคนที่นางสาวนิ่ม มักจะพาน้องต่อไปฝากไว้ซึ่งก็ทราบว่าคือป้าหมีซึ่งเธอยอมรับว่านิ่มเคยเอาน้องต่อมาฝากเลี้ยง แต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆประมาณ 10-20 นาทีเพื่อออกไปซื้อของเพราะปกตินิ่มจะเลี้ยงลูกเองเวลาไปไหนมาไหนก็จะพาลูกขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วย